สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นคันนี้เลย Toyota Innova Crysta นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นั่นเองนะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ ปี 2020 เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็ก เป็นล้อแม็กเลยจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนภายใน
สวยงามน่าใช้นะคะคันนี้นะ ระบบไฟฟ้านะ กระจกไฟฟ้ารอบคันค่ะโอ้โห
สวยนะ
ให้ดูกันก่อน โอ้โห สวยมาก
สภาพดีมากนะคะ
เบาะไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอยขาดนะคะ คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ
ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ
เบาะหนังรอบคันนะลูกค้าให้ดูภายในนะ นี่จะเป็นโทนนี้เลยน้ำตาลดำโอ้โห สวย
ข้างบนมีไฟ ambient ด้วยนะ นี่ สีฟ้าๆเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างใน
นี่ ด้านหลังด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันด้านหลังนะอ่ะแต่มาถึงคอนโซลก่อน
คอนโซลอ่ะตัวนี้ให้พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไม้ข้างบน พวงมาลัยเลิศหรูนะคะอ่ะเลขไมล์ วิ่งมา100,000 กิโลเท่านั้นเองลูกค้า
ไม่แท้แน่นอน
ใช่ แน่นอนนะคะ ปี 2020 นะคะ ส่วนหน้าจอคันนี้ระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้าของ Toyota นะ จากศูนย์เลยใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบ Air Auto คอนโซลเขาพอดีมือเนาะโอเคเลยถือว่าสวยนะคะ Innova นะคันนี้
นะเป็นรถส่วนตัวก็ได้ รถครอบครัวก็ได้นะคะ
ใช่
คันนี้นะ
ใช่
เกียร์ออโต้นะ ขับง่ายแน่นอน แล้วก็คันนี้ที่สำคัญนะ เครื่อง 2,800
2.8
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อน ด้านหลัง ให้ดูก่อน โอ้โห กว้างขวางมากเลย นี่ สวยมาก
อ่ะไฟ ambient ยังเปิด
จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนรถ
ไฟ
VIP เลยอ่ะ
เนาะ
ดูแอร์ก่อน
เหมือนรถ VIP เลย
สวย สวยมากนะคะ คันนี้ โอ้โห กว้างขวางมาก
คุ้มนะลูกค้าคุ้ม
รถครอบครัวก็ได้ เอาจริงๆ เป็นรถผู้บริหารได้เลยนะ ดูสิ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เมื่อกี้มาเล่นอยู่เป็นถาดใส่อาหารวางอาหารหรือว่าเป็นที่วางแก้วตรงนี้เลย
ให้ดูเลยกริบกริบนะคะ ลูกค้านี่สองฝั่งนะ อ่ะ ตรงกลางนะคะ
อ่ะคอนโซลนะคะลายไม้เขานะเอกลักษณ์เขาเลยลายไม้นะคะอินโนวานะคะแล้วก็คันนี้เป็นที่นั่งแบบ3แถวนะแต่ว่าปกติอะถ้าเป็นที่นั่ง3แถวอย่างทั่วไปอย่าง Xpander เบาะเขาจะติดกันเนาะทำให้ไม่มีพื้นที่ในการเดินไปข้างหลัง แต่คันนี้นะคะ ลูกค้ามีพื้นที่นะในการเดินไปข้างหลังนะคะเดินไปเบาะด้านหลังของตัวเองได้เลย สวยสวยสวย
อ๋อหมายถึงตรงนี้เนาะนี่
ใช่นี่
ตรงกลางนะคะ เดินเข้าไปได้เลยด้านหลัง
ต้องเป็นรถตู้ใช่
เหมือนรถแวนอะ
เหมือนแวนเหมือนแวน
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง
นี่เลย สวยมากค่ะคันนี้
อ่ะอินโนวาคันนี้มีกล้องมองหลังให้นะแล้วก็ด้านหลังนะคะคันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพรมนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลัง อันนี้เป็นการพับเบาะเพิ่มพื้นที่นะคะ ลูกค้าคันนี้พับเบาะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังได้ก็คือเก็บขึ้นไปเลย ดึงสลักแค่นี้เองนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ยกขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้จะติดเบาะไม่เป็นไรแต่ว่าดึงสลักปุ๊บเขาก็ลอยแล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้เลย เก็บได้แบบนี้เลย
ใช่แค่ดึง ใช่ดึงสลักก็ลอยแล้วมือเดียวได้เลยลูกค้าแล้วก็วิธีเก็บก็คือแค่กดลงไปแค่นี้เอง ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ
มาถึงนี่ด้านหลัง
พับเบาะโดยรวมนะคะ ประมาณนี้เลย
ก็คือพื้นที่เบาะตรงกลางกับด้านหลังสามารถพับได้
พื้นที่ ใช่ ขนของใหญ่ๆได้นะคะ
นะ โหจุของเยอะมากให้ดูภายในนี่เลย
ของดีเลยอ่ะ
โหสวยมากลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ร้านเราติดกับถนนใหญ่นะคะ ถนนรัตนาธิเบศร์นะคะ นี่ กล้องมองหลังนะคันนี้นะร้านเปิดทุกวันนะคะ ติด MRT สายสีม่วงด้วยค่ะ สถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ รถเกรด A นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทุกที่ทุกจังหวัดด้วยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจหรือว่าทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ
มาถึงเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็น 2.8 นะลูกค้าได้ไปจุกๆเลยนะคะ รถกับเครื่องยนต์ก็คือ สภาพดีทุกอย่างนะคะ เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาในส่วนของราคากันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Innova Crysta นะคะ 2.8 ตัว V นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ